เจอไหมเจอไหม นี่ลูกใหญ่อยู่นี่ นี่บอส นี่ลูกใหญ่อ่าพี่เอาไปแล้ว โอ้ย ระวังลูกระวัง อ่าปีนปีนขึ้นมา เอ้ย <laughs> นี่มาปีนขึ้นอย่างนี้นี่มาปีนขึ้นมา เอ้ย